สิ่งที่เราต้องทำคือทำให้แน่ใจว่าในขณะที่เรากำลังพัฒนาทีมอยู่นี้ เราจะยังคงรักษาสิ่งดีๆที่เรามีไว้ได้ และเพียงแค่ปรับบางอย่างที่จะสามารถสร้างคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ให้แก่ทีมได้ นั่นคือสิ่งที่เราทำไปแล้ว และเป็นสิ่งที่เราจะทำต่อไป ซึ่งคุณจะได้เห็นสิ่งเหล่านี้แน่นอน หลังผ่านไป 8 เกม การปรับจูนนี้ก็เริ่มเห็นผลชัดเจน โดยเฉพาะในแผงกองกลาง ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้อาร์เซนอลทะยานขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกได้ในที่สุด ย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ปัญหาหนึ่งที่เห็นได้ชัดในเกมของอาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของมิเกล อาร์เตต้า คือจังหวะการต่อบอลที่บางครั้งดูจะเชื่องช้าเกินไปและขาดความกระชับ เมื่อคู่แข่งตั้งรับอย่างหนาแน่นในพื้นที่สุดท้าย ทำให้พวกเขามักจะติดขัดในการลำเลียงบอลขึ้นหน้าอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพเพื่อเจาะแนวรับนั้น แต่ในฤดูกาลนี้ดูเหมือนว่าอาร์เซนอลกำลังได้ค้นพบอาวุธใหม่ที่มีประสิทธิภาพ และใช้ได้ผลจริงโดยเฉพาะในแดนกลาง พวกเขาเริ่มใช้การจ่ายบอลแบบชิ่ง 1-2 เพื่อหาทางเจาะแนวรับที่แน่นหนา และไม่ยอมเปิดช่องว่างให้พวกเขาได้โจมตีได้ง่ายๆของคู่แข่ง หากมาดูว่าการชิ่งบอลที่ว่านี้ทำงานอย่างไร การชิ่งบอลจังหวะเดียว หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าวันทูเป็นรูปแบบการเล่นที่เรียบง่าย แต่มีประสิทธิภาพที่สูงมาก ซึ่งหากจะให้อธิบายหลักการของการชิ่งบอลนั้นง่ายมาก และเกี่ยวกับผู้เล่น 2-3 คน โดยคนที่ 2 หรือผู้รับบอลคนแรก จะเป็นคนที่ดึงดูดความสนใจของคู่แข่ง หลักการเล่นบอลวันทูคือผู้เล่น A จะส่งบอลไปยังผู้เล่น B ที่อยู่ด้านหน้า ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ดึงดูดความสนใจจากผู้เล่นฝ่ายรับ ผู้เล่น B จะไม่ครองบอลนานแต่จะชิ่งบอลกลับทันทีไปให้ผู้เล่น A หรือส่งต่อไปยังผู้เล่น C หากมีตัวเลือกอื่นที่อยู่ใกล้ๆ การจ่ายบอลคืนอย่างรวดเร็วนี้จะทำให้ผู้เล่น A หรือ C ที่ได้รับบอลคืน สามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ว่างที่เกิดขึ้นจากจังหวะที่กองหลังคู่แข่งที่รีบเข้ามาประกบผู้เล่น B ได้ทำให้ผู้เล่น A หรือ C สามารถจ่ายบอลต่อหรือเลี้ยงบอลทะลุไปข้างหน้าได้ ถ้าจะให้พูดง่ายๆ ก็คือเปรียบเหมือนกับการล่อกองหลังด้วยผู้เล่น B แล้วใช้การส่งกลับอย่างรวดเร็ว เพื่อหนีเข้าไปในพื้นที่ที่กองหลังทิ้งไว้นั่นเอง การปรับมาใช้กลยุทธ์นี้ เริ่มเห็นผลชัดตั้งแต่เกมปรีซีซั่นกับเอตเลติกคลับ โดยเฉพาะการประสานงานที่ยอดเยี่ยมของมิดฟิลด์ตัวใหม่ อย่างมาตินซูบิเมนดี้ที่มาจากเรอัลโซซิดาดกับโอเดกาดซึ่งการเล่นบอลชิ่งของพวกเขาช่วยเปิดพื้นที่ว่างให้ซาก้าได้มีโอกาสสร้างความอันตรายได้ตลอด การปรับเปลี่ยนแท็กติกหรือรูปแบบการเล่นนี้ทำให้อาร์เซนอลดูลื่นไหลมากขึ้น ซึ่งเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงแบบจริงจังครั้งแรกในฤดูกาลนี้ คือหลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติในเดือนกันยายน โดยเฉพาะในเกมที่เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ การแข่งขันในช่วงหลังพักเบรกทีมชาติ มักจะเป็นช่วงที่ผู้จัดการทีมได้มีโอกาสลองไอเดียใหม่ๆ หรือปรับแท็กติก หลังจากที่ได้ซ้อมร่วมกับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามา ซึ่งในเกมที่ชนะไป 3-0 นี้ พวกเขาก็ส่งนักเตะใหม่ถึง 5 คนจากทั้งหมด 8 คนที่ซื้อมาในช่วงซัมเมอร์ลงเป็นตัวจริง หากย้อนกลับไปดูหนึ่งในตัวอย่างการเล่นที่ลื่นไหลในเกมนั้น ในช่วงต้นเกมมีจังหวะหนึ่งที่คริสเตียนมอสเกรากองหลังชาวสเปนวัย 21 ปี ที่ย้ายมาจากบาเลนเซียในเดือนกรกฎาคม ได้จ่ายบอลเรียดเข้าเท้าของโอเดกาดและโอเดกาดก็ชิ่งบอลกลับไปให้ซูบิเมนดี้ทันที เอลเลียตแอนเดอร์สันของฟอเรสต์วิ่งไล่บอลไปหาซูบิเมนดี้อย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดพื้นที่ว่างด้านหลัง ซึ่งซูบิเมนดี้เห็นช่องว่าง ก็แทงบอลทะลุช่องเข้าไปในพื้นที่ว่างนั้นทันทีให้คาลาฟิโอรีที่ยืนอยู่ตรงกลางสนาม คาลาฟิออรีจ่ายบอลกลับไปให้กับโอเดกาดอีกครั้ง แม้ว่าสุดท้าย ลูกจ่ายของโอเดกาดจะขาดความแม่นยำไปหน่อย แต่จังหวะของการเคลื่อนที่และส่งต่อบอลตั้งแต่ต้นจนจบ ก็แสดงให้เห็นถึงช่องทางในการเข้าทำและการต่อบอลที่รวดเร็ว และไหลลื่นตามแผนใหม่ที่วางไว้ แม้ว่าโอเดกาดจะถูกเปลี่ยนตัวออกไปไม่นานหลังจากนั้นเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ แต่การจ่ายบอลแบบจังหวะเดียวของทีมก็ยังคงดำเนินต่อไป อีธาน เอ็นวาเนรีที่ลงมาแทนโอเดกาดก็ประสานงานกับโนนี่มาดูเอเก้ปีกตัวจี๊ดได้อย่างลงตัว พวกเขาทั้งคู่ช่วยกันสร้างพื้นที่ว่างและโอกาสให้ซูบิเมนดี้ ซึ่งต่อมาซูบิเมนดี้ก็เป็นคนสร้างโอกาสให้กับเอเบเรชีเอเซ่อีกทอดหนึ่ง ความแตกต่างในการจ่ายบอลนี้สิ่งสำคัญคือ แทนที่การจ่ายบอลของอาร์เซนอลจะช้าและง่ายต่อการอ่านเกมเหมือนก่อน การจ่ายบอลของพวกเขากลับรวดเร็วทันใจ และเพิ่มความเร็วให้กับเกม ทำให้เกมมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เกมรุกมีประสิทธิภาพ และสร้างปัญหาให้กับฝ่ายตรงข้ามได้ ในเกมกับ Nottingham Forest เราจะเห็นว่าอาร์เซนอลใช้การจ่ายบอลที่เร็วกว่าเหล่านี้ครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อดึงตัวกองกลางของคู่แข่งให้หลุดออกจากตำแหน่ง และเมื่อกองกลางหลุดจากตำแหน่ง ก็จะเปิดพื้นที่ว่างในแดนคู่แข่งให้พวกเขาได้ใช้ประโยชน์ในการโจมตีได้ อีกตัวอย่างหนึ่งจากจังหวะการเล่นที่คล้ายๆกันนี้ เคยเกิดขึ้นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พบกับโอลิมเปียกอส เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา ในครั้งนี้ดาบิดรายาผู้รักษาประตูเป็นคนจ่ายบอลแรกไปให้โอเดกาดที่สะบัดหลุดตัวประกบได้สำเร็จ เป็นอีกครั้งที่การจ่ายบอลจังหวะเดียว2ครั้งติดต่อกันระหว่างโอเดกาดกับซูบิเมนดี้ช่วยให้กัปตันทีมรับบอลคืนในพื้นที่ว่างมากขึ้น ก่อนที่โอเดกาดจะใจเย็นจ่ายต่อไปให้เบนไว้บริเวณกลางสนาม จากนั้นไว้ก็จ่ายต่อให้กาเบรียลมาติเนลลี่ทางปีกขวา ก่อนที่จังหวะสุดท้ายจะจบลงด้วยการที่ทรอสซาได้ยิงจากในกรอบเขตโทษ แต่บอลหลุดกรอบออกไปอย่างน่าเสียดาย ทั้งที่จังหวะนั้นเขาควรจะยิงเข้ากรอบ อย่างที่อาร์เตต้าเคยพูดไว้เมื่อเดือนสิงหาคมว่าการพัฒนาของทีมมาจากการพัฒนาคุณภาพของนักเตะแต่ละคน เขาพยายามที่จะจัดผู้เล่นให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ที่จะสามารถแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาได้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่การประสานงานส่วนใหญ่ มักจะมาจากคู่ของโอเดกาดและซูบิเมนดี้ ทั้งคู่มักจะประสานงานกันในการสร้างเกมบุก ความเข้าใจ และเคมีระหว่างสองคนนี้ เป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนบอลไปข้างหน้า การบาดเจ็บของโอเดกาดที่เอ็นไขว้ด้านในเข่าซ้ายเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เพราะนั่นทำให้คู่หูคู่นี้กำลังจะพลาดโอกาสสำคัญในการสร้างความเข้าใจเกมร่วมกันให้เข้าขามากขึ้น การที่ซูบิเมนดี้รับบทบาทเป็นผู้เล่นที่ยืนตำแหน่งที่ลึกกว่าในสถานการณ์เหล่านี้ ดูเหมือนจะเป็นฟันเฟืองส่วนที่สำคัญที่สุดของกลไกนี้เลย เพราะด้วยวิสัยทัศน์ และความสามารถในการจ่ายบอลของเขา ที่เป็นเหมือนกุญแจสำคัญในการขับเคลื่อนบอลจากแดนหลังไปสู่แดนหน้า ยิ่งอาร์เซนอลฝึกซ้อมรูปแบบการเล่นเหล่านี้มากขึ้นเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งสร้างความอันตรายให้กับทีมคู่แข่งได้มากขึ้นเท่านั้น แต่การส่งบอลเร็วแบบชิ่ง 1-2 หรือส่งบอลให้เพื่อนแล้ววิ่งไปรับบอลคืนอย่างรวดเร็วเหล่านี้ ไม่ได้มีแค่ประโยชน์ในการเข้าทำหรือทำลายการเพรสซิ่งเท่านั้น แต่ยังมีเป้าหมายอื่นด้วย และผู้เล่นคนอื่นๆ ก็สามารถเข้ามาแทนที่ในระบบนี้ได้ เรื่องนี้เห็นได้ชัดเจนในเกมที่อาร์เซนอลบุกไปชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด2-1 แบบสุดระทึก โดยที่โอเดกาดไม่ได้ลงเป็นตัวจริง แม้พวกเขาจะครองเกมได้เหนือกว่าในช่วงแรก แต่ก็จ่ายบอลคืนหลังผิดพลาดจนทำให้เสียลูกเตะมุม และทำให้เจ้าบ้านขึ้นนำไปก่อน ซึ่งบีบให้พวกเขาต้องเปิดเกมรุกเต็มตัวเพื่อทวงประตูคืน และสามารถคว้าประตูชัยในที่สุด การใช้บอลได้ดีทั้งการครองบอลและต่อบอลของพวกเขาคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาสามารถควบคุมเกมไว้ได้ในช่วงครึ่งแรก และจากสถิติที่ไม่ชนะที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คได้เลยในการมาเยือน 3 ครั้งหลังสุด ลูกทีมของอาร์เตต้าจึงเลือกที่จะไม่ไหลตามเกมที่วุ่นวาย และดุดันที่มักจะเกิดขึ้นในแมตช์ของนิวคาสเซิลในอดีต ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนบอลในสนามส่วนใหญ่อยากเห็น และต้องการให้เกิดขึ้น นั่นจึงเป็นเหตุผลที่จังหวะการจ่ายบอลชิ่งเร็วๆ 2 ครั้งติด จากเอเซ่และทรอสซาช่วยพาให้อาร์เซนอลหนีรอดจากสถานการณ์ที่โดนกดดัน กลายเป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก มีอยู่จังหวะหนึ่งที่คาลาฟิออรี่มีพื้นที่พอที่จะพาบอลตะลุยไปข้างหน้าได้ ถ้าบอลที่เดแคลนไรท์จ่ายมาไม่ย้อนหลังเขา แต่แทนที่จะเสี่ยงเสียบอล คาลาฟิออรี่ก็เลือกที่จะจ่ายบอลคืนเพื่อรักษาการครองบอลไว้กับทีม หลังจากนั้นอาร์เซนอลก็ครองบอลได้นานถึง 1 นาทีเต็มๆ ทำให้เสียงเชียร์ของแฟนบอลเจ้าบ้านเงียบลง และทำให้ทีมมีเวลาตั้งหลัก และจับจังหวะของเกมได้ดีมากขึ้น เพียงไม่กี่นาทีต่อมาหลังจากนั้น พวกเขาก็มีความมั่นใจมากพอที่จะสร้างสรรค์เกมบุกที่สวยงามอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจังหวะสุดท้ายนั้นจบด้วยการยิงของทรอสซา แต่โชคร้ายที่บอลกลับไปชนเสาอย่างน่าเสียดาย ท้ายที่สุดนี้สำหรับอาร์เซนอลแล้ว หากพวกเขายังคงแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาตามที่อาร์เตต้าเคยพูดเอาไว้ ความหวังของแฟนบอลก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีกว่า ฤดูกาลนี้จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดี และน่าตื่นเต้นเร้าใจ และที่สำคัญที่สุดคือถ้วยรางวัล ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง นอกจากนี้อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยกระดิ่ง เพื่อไม่ให้คุณพลาดเนื้อหาใหม่ๆ เจอกันในคลิปหน้าครับ